ตัวพองามนี่แหละครับ อยู่ลึกขนาดยิงถืกบ่ล่ะ ตายเลย อ๋อ ได้เพื่อตั้งลึกครับ เสียงลูกดอกคือลงน้ำตุ้มๆ ซั่นวะ ปลานิลน้อยครับ บ่มีตัวใหญ่ เก็บไว้ก่อนครับ แต่เก็บปลายังอยู่บ่ล่ะ โอ้ ตัวน้อยแฮงเนาะ ตัวน้อยโพด ได้กินบ่เอาบัดนี้ โอ้ย ผักบุ้งก็ได้ คาที่เลยครับ ตัวปลา ไม้นี่ แต่ตัวใหญ่บ่เห็นครับ เห็นแต่รุ่นนี้ครับ มีแต่ตัวน้อยๆ บ่ครับนี่ ลอยอยู่นั่นตัวหนึ่ง นี่นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ขึ้นอยู่นี่ตัวหนึ่ง แต่ลงแล้วตัวนี้ โอ้ นั่น อยู่นั่นครับ นี่ตัวน้อยๆ แท้ปลา ตัวใหญ่ไปไสเบิดเนาะ บักฟ้าจางลอยเว่อๆ มาได้เปียง มีแต่ปลาน้อยแท้ ถ้าบ่มาหมายนี่ก็สิบ่ได้ปลาเนาะ ไปหมายนั่นก็บ่พ้อเลยครับ ยิงปลาน้อยเล่น ยิงจนคร้านยิง ยิงจั่งใดก็บ่ถืก อยู่นั่นอีกตัวหนึ่ง แต่ปลาน้อย ก็มีแต่ตัวน้อยๆ แท้ คนมายิงกวนมันดูบ่ ยังว่าแล้วเนาะครับ หมายธรรมชาติไผก็หากินได้ มันห้ามกันบ่ได้ ไผก็มีสิทธิ์หากิน แล้วแต่สิมีวิธีที่เจ้าของถนัด ส่วนผมนี่สละเบ็ดแล้ว เข้านอนอู่นอนหม่องมันเบิดแล้วครับ เบ็ด คร้านจับ คร้านผสมเหยื่อ คร้านซื้อเหยื่อ โอ้ ลอยไปพุ้นเนาะ ฟังเบิ่งแต่ทางขวา ทางซ้ายตัวบักใหญ่ลอยไปแล้ว โอ้ยเนาะ เห็นแต่หลังขาวๆ ลอยไป บ่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือบ่ เว้าดังหลายก็บ่ได้ครับพี่น้อง ปลามันตื่น ตอดกินแค่ผักบุ้งอยู่นี่ตัวนึง แต่เบิ่งบ่เห็นครับ จักตัวน้อยตัวใหญ่ เหลื่อมครับ เบิ่งบ่เห็นเลย บ่มีแดด ปลาค่อน้อยตัวนั้น หายเบิดบัดนี้ ตามลงเบิ่งใหม่ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เข้ามาหมายลับนะครับ ที่ผมบอกไว้แล้วครับ <coughs> มากัเบิ่งอยู่โดนแล้วล่ะครับ ก็บ่เห็นตัว เพราะว่าน้ำมันยังบ่ใสดีเนาะ น้ำยังขุ่นอยู่ครับ อิหยังเนาะบัดนี้ ก็เลยคิดว่าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันอยู่หมายมหาชนครับ ใกล้สิค่ำแล้วครับนี่ ตะเว็นก็ค่อยลงค่อยลงแล้วครับ ไปเบิ่งหมายมหาชนดีกว่าครับ ถ้าบ่มีก็กลับบ้านครับ ถ้าบ่มีตัว แต่ว่าเจอกับอันน้าผู้เพิ่นยิงปลาคือกันครับ ตอนก่อนสิมานี่ก็จอดเว้ากันอยู่ จอดถามข่าวคราวกันอยู่ เพิ่นก็ว่าน้ำบ่ค่อยใสดีแท้ว่าซั่น ก็เข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งให้มันเห็นกับตา สิได้คำนวณมื้อถืก ว่าน้ำมันสิใสมื้อใด ประมาณกี่มื้อ ถ้าฝนบ่ตก อีกกี่มื้อมันสิใส เอาแต่ได้ปลาสองตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย มานี่ก็ผิดหวังอีกแล้ว บ่พ้อปลาจักตัว น้ำบ่ใสครับ ไปครับ ไปหมายมหาชน ถ้าหมายมหาชนบ่เป็นท่าก็กลับบ้านครับ พี่น้องอยู่พุ้น ไกลแท้ล่ะ ถืกบ่ล่ะ ถืกบ่ ข้ามบ่ โอ้ย ข้ามหลัง เล็งตรงโพด บ่ถืกครับ เนาะ ปืนก็คือจั่งบ่แฮงจั่งใดบุ ค่อยๆ ลอยไปหนึ่ง ค่อยแคกเล็กแคกเล็กไปหนึ่ง ส่งบ่แฮงนี่แหละ ถืกบ่บัดนี้ หวังว่าสิถืกนะ ถืกบ่ ลองดู บ่ถืกอีก โอ้ ห่าขวามึงเอ้ย ยิงปลานี่ก็ได้ ปลาค่อน้อยครับ ปลานิลลอยอยู่นอกพุ้น เลยบัดนี้ ตายเลย ปลายังบ่ถืกจักเทื่อเว้ย ตายเลย มึงอย่าหลุดนะ ติดเครือผักบุ้งมาอีกแล้ว อึ๊บ อย่าหลุดอย่าขาดนะ โอ้ย เก็บเชือกก่อนครับ เดี๋ยวเชือกมันสิพันกัน ว่าสิยิงบ่ถืกจักเทื่อเว้ย อ้าว เชือกก็พันกันแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้เชือกก่อนครับ แก้เชือกก่อน มาเบิ่งตัวปลากัน ตัวยิงได้เมื่อกี้นี่ ยิง 4 บาท 5 บาท สิได้ถืก วันนี้ตายเลย ตัวก็บ่ใหญ่ครับ อาจจะ 2-3 ขีดนี่แหละ มาครับ แต้มที่ 3 มาแล้ว ตามลุ้นเบิ่งต่อ ปาดเบิดมื้อ ยิงปลาขี้ไล่เถอะวะ โอเคครับ ตามลุ้นไหมครับ ยังมีปลาลอย ยิงคักบ่คักก็จนละหมายแตกหมดแล้วครับพี่น้อง กว่าจะโดน ให้ตัวหนึ่ง เข้ามาในฝูงที่ไปใส่ระบบรูปก็บ่รู้ครับ แต่ว่าตัวหนึ่งพุ่นลอยอยู่นอกพุ่น คือฮ้อนเอาเถอะวะ บ่มีตัวใหญ่เนาะ ไปใส่แล้ว พุ่นตัวหนึ่ง ไกลกว่าเก่าอีก พุ่นครับ ลงแล้ว โอ้ เหลือแต่ตัวบ่ใหญ่แล้วบัดนี้ ปลา มีตัวน้อยๆ ล่ะ หาตัวใหญ่บ่พ้อแล้วบัดนี้ ตัวงามๆ สิทันได้ตัวเดียวนี่บ่ ยางก็อ่อนครับ ตัดไม้ใหม่ก็ทันได้อ่อนก็บ่รู้ ต้องได้ไปตัดไม้ขยับไม้แล้ว พุ้น อยู่ไกลพุ้น สองตัว โอ้ ขาม หามเลย ขามเป็นคืบ โอ้ พอแต่ยกมือไปเปิดกล้อง ไวแท้ คือสิตื่นไวแท้ ตัวบักใหญ่เลย สิขึ้นได้บัดนี้ ไปขึ้นไส อย่าบอกนะว่าหายเลยอะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ยิงเบิ่ง ยังบ่ใหญ่ก็ยิงเบิ่ง ข้ามอีกแล้ว โอ้ เอา บาดมันถืกมันฟุกตายมันซื่อดอกวะ ไม่เว้ย มึงบาดนี่ ยิงมันตรงๆ เลย ใส่เบิดแล้วล่ะ ใส่เบิดแล้วตัวใหญ่น่ะ โอ้ หายเบิด มิดจัดบัดนี่ เอา รอเบิ่งจักหน่อยครับ เอาตัวใหญ่มาขึ้นอีก ถืกบ่ บอกนะบ่ถืกแน่ ลงตรงปานนั้น เอ้ย บ่ถืกแม่ติ โอ้ เป็นไปได้จังไดวะ ก็ว่าถืกคักๆ แล้วเว้ย ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละครับ พาไปบ่ฮอดหมายมหาชนอีกไหมแล้วครับ ไปบ่ฮอดอีกไหมแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ค่ำแล้ว ว่าผมก็เมื่อยแล้วพร้อมครับ ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อยครับ มื้อนี้ก็ยิงอยู่นี่ก็หมายลับนี่ก็ยิงจนหมายแตก ก็ได้ปลาตัวเดียวเนาะ หมายแตกยังหยังดอกครับ ดึงผักบุ้งมันมุ่นไปครับ ดึงแค่ผักบุ้งหนีปลา มันก็เลยหนี ปลามันเลยตื่น สิมันสามตัวน้อยๆ อีกไหมแล้วล่ะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ